คุณรู้ไหมทำไมต้องแยกประเภทการซื้อ หลายคนงงนะ ที่เขาแยกประเภทการซื้อ เพราะมันมีภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นการสั่งซื้อที่เป็นสินค้าจับต้องได้อิฐหินปูนทรายดินสอยางลบปากกาพวกเนี้ย มันจะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสรรพากรเขาเรียกเก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อปุ๊บจ่าย แวต เลย แล้วทางงานบริการกรมสรรพากรเขาก็มองว่าเป็นสินค้าอีกหนึ่งตัว งานบริการมันก็มีภาษีเหมือนกัน เขาเรียกว่าภาษีหักณที่จ่าย สินค้าเขาเรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ป่ะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เราเรียกกันคุ้นๆหู แต่ก่อนครูเป็นนะ เขาพูดภาษีมูลค่าเพิ่มครูงง คืออะไรวะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม พอเขาบอก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อครูถึงบางอ้อเลย ดูสินะความที่ไม่ใฝ่รู้ว่าเอออันนี้มันชื่อนะอันนั้นมันชื่อนี้ ทำให้ครูมืดบอดมานาน อ่ะครูบอกคุณเลยว่ามันแยกแบบนี้ เพราะกรมสรรพากรเขามองว่างานบริการก็เป็นสินค้าอีกหนึ่งตัว พอเป็นสินค้ามันก็ต้องมีภาษีใช่ไหม ไอ้งานบริการทั้งหลายอ่ะมันจะมีภาษีหักหน้าที่จ่าย ไอ้หักกี่เปอร์เซ็นต์นั้นมันแล้วแต่เนื้องานประเภทงาน ไอ้พวกนี้คุณมีทำคลิปทำบทความไปแล้ว คุณลองไปหาอ่าน หรือไม่งั้นก็ถามทางบัญชีบริษัทคุณ เพราะภาษีมันเกี่ยวกับเรื่องทำบัญชีเขา แต่ที่จัดซื้อต้องรู้ไว้ ก็คือมันมีการแยกประเภทการซื้อ คุณก็เลยต้องรู้ อ่ะ มีสองประเภทใช่ไหมคะ เมื่อกี้ครูบอกคุณ การสั่งซื้อกับสินค้าที่จับต้องได้ กับการสั่งซื้อที่เป็นการใช้บริการส่วนใหญ่ มันก็จะคือการสั่งจ้าง บางบริษัทเขาจะแยกเอกสารเลยนะสั่งซื้อก็คือซื้อสินค้า สั่งจ้างคือเป็นงานบริการ งานจ้าง ผู้รับเหมา จ้างทำของ ทั้งของทั้งแรงอะไรพวกเนี้ย เขาจะเรียกว่าเป็นการสั่งจ้าง ดังนั้นมันก็เข้าใจได้ง่าย แต่บางบริษัทสิ ไม่ได้แยกใบสั่งซื้ออะไรเลย คือ ก็ไม่ว่าจะเป็นงานจ้างหรืองานซื้อของ ฉันก็ใช้คำว่าใบสั่งซื้อ พี โอ เหมือนกันเลย ดังนั้นคนที่ทำจัดซื้องงนะทีนี้น้องใหม่เข้ามา เอา แล้วฉันจะยังไงอะคือมันก็ต้องใช้ความจำของตัวเอง คือถ้าเป็นบริษัทอย่างเงี้ย คุณแนะนำให้คุณทำ report แล้ว remark ข้างหลังในใบสั่งซื้อว่าอันนี้คืองานอะไร คุณจะได้รู้ว่าอันนี้คืองานสั่งจ้าง อันนี้คืองานซื้อ มันจะได้ไม่สับสนตอนทำ report จะได้ง่าย อ่ะ ครูมาบอกคุณว่า เฮ้ย แล้วมันจะแยกยังไง คือไอ้งานสั่งซื้อครูเข้าใจว่าคุณรู้ได้แหละ เพราะซื้อสินค้าเป็นชิ้นๆ อ่ะ อันนั้นมันเป็นสั่งซื้อมันจ่าย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว และถ้าเป็นงานจ้างอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้งานบริการทั้งหลาย จ้างทำของ จ้างติดตั้ง จ้างซ่อมบำรุง พวกเนี้ย เป็นการสั่งจ้าง ต้องโดนภาษีหักณที่จ่ายเสมอ งานสั่งจ้างพวกเนี้ยจะเข้าขายงานบริการ งานบริการจะโดนหัก สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ เนี่ยค่ะ คุณหักไหม บริษัทคุณหัก ไม่ใช่จะซื้อหัก บัญชีเขาเป็นคนหัก จ่ายแล้วจึงหัก เขาถึงเรียกว่าภาษีหักณที่จ่ายอ่ะ คุณก็แค่แยกเอกสารให้มันถูกต้องเพื่อบัญชีเขาจะได้ไปทำต่อได้ง่าย คือถ้าเอกสารบริษัทคุณไม่ชัดเจนถูกต้อง บัญชีเขาก็จะย้อนมาถามคุณว่าเฮ้ยนี่คืองานอะไร เพราะเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องหักภาษีณที่จ่ายหรือเปล่า อ่ะ คุณเข้าใจยังว่าแยกแบบนี้ งานบริการคือการสั่งจ้าง ต้องแยกการเปิด พี โอ เพราะว่าบัญชี เขาจะต้องหักภาษีณที่จ่ายต้องแยกกัน แล้วครูแนะนำให้บริษัทนั้นแยกเอกสารเป็นดีที่สุด สั่งซื้อก็คือใบ พี โอ สั่งซื้อ สั่งจ้างก็คือใบสั่งจ้าง work order ก็คือ ดับเบิลยู โอ พี โอ เต็มๆก็คือ purchase order ใช่ปะย่อมันก็คือ พี โอ ให้แยกแบบนี้มันจะได้เห็นโดยชัดเจนว่า อ๋อ โอเค ถ้าเปิดเป็น ดับเบิลยู โอ มันโดนหักนะ ซัพพลายเออร์โดนหักแน่นอน แล้วซัพพลายเออร์เขาจะมาอดควรไม่ได้ เพราะเขารู้ในธุรกิจเขาอยู่ว่า เฮ้ย ถ้าเขาเป็นงานจ้างงานบริการแบบนี้ ยังไงเขาก็โดนหักภาษีณที่จ่าย เพราะมันเป็นกฎของสรรพากรเขา แล้วถ้าบัญชีคุณไม่หักไว้เกิดอะไรขึ้น คือณเบื้องต้นมันคงไม่เกิดอะไร แต่ถ้าสรรพากรเข้ามาตรวจสอบว่างานนี้ทำไมไม่หัก บริษัทคุณก็โดน ซัพพลายเออร์ก็โดน ดังนั้นก็ทำให้มันถูกต้อง ครูเคยบอกคุณไปแล้วว่าหักภาษีแล้วซัพพลายเออร์เขาเสียอะไร บริษัทคุณเสียอะไร ครูบอกคุณไปแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่ get ไม่เข้าใจ เข้าไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง คุณจะกระจ่างในเรื่องจัดซื้อทั้งหมด คุณจะไม่มึนไม่งง คุณจะโลกสว่างมาก อ่ะ ในคลิปนี้ครูจะมาบอกคุณว่าแยกประเภทการซื้อเป็นแบบนี้ สอง อย่าง สินค้าจับต้องได้กับสินค้าจับต้องไม่ได้ จับต้องได้คือเป็น พี โอ จับต้องไม่ได้คือเป็น ดับเบิลยู โอ เป็น work order หรือถ้าบริษัทคุณไม่ได้แยกว่า พี โอ ดับเบิลยู โอ เป็น พี โอ อย่างเดียว คุณก็ต้องมาทำหมายเหตุคุณให้รู้แน่ชัดว่า เอ้ย มันเป็นงานสั่งจ้างนะ เพราะคุณจะได้ไม่งงในครั้งหน้า พอเวลาใครมาถามคุณก็ได้บอกเขาได้ อ๋อ อันนี้งานสั่งจ้าง แล้วมันมีอีก point ที่จะงง คือจ้างซัพพลายเออร์ทำทั้งของทั้งแรง อย่างเช่น จ้างสร้างบ้านเนี้ย เฮ้ย เขาก็ซื้อของนะ เขาจ่าย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ แล้วค่าแรงเขาอะ ดังนั้นมันต้องแยกของแยกแรงไหมอะ เพราะว่า เขาก็ต้องจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เฉพาะค่าแรง ครูบอกเลย no ทำแบบนั้นไม่ถูกต้องนะ เพราะคุณจ้างเขาทำของ การสั่งจ้างสั่งทำทุกกรณีคือเป็น ดับเบิลยู โอ คือเป็นงานบริการทั้งหมด ดังนั้นอันเนี้ยมันต้องโดนทั้งก้อนในการหักภาษีณที่จ่ายมันเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่างานมันเป็นไปตาม progress งานเห็นความคืบหน้าของงาน ดังนั้นมันจึงเป็นงานสั่งจ้างก้อนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทั้งของทั้งแรงหรือแรงอย่างเดียวยังไงก็สั่งจ้าง แล้วมันมีอีกเคสที่จะซื้อจะงงก็คืองานติดตั้ง เหมือนซื้อแอร์มาเนี่ยหนึ่งตัวแอร์ สองหมื่น ติดตั้ง สามพัน เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเราไปเก็บ สองหมื่นสามพัน หักภาษีนะที่จ่าย ซัพพลายเออร์ก็ไม่ยอมบอกเฮ้ยบริษัทเขาขายแอร์นะ แต่การติดตั้งนะมันเป็นการเสริมให้แค่นั้น ดังนั้นอันเนี้ยถ้าซัพพลายเออร์เขาบอกแบบนั้นมา คุณคุยกับบัญชีคุณซิว่าเฮ้ยถ้าฉันแยกอย่างเงี้ยคุณโอเคไหม ถ้าบัญชีคุณโอเค ก็โอเคตามนั้น ทำไมคุณถึงบอกโอเคตามบัญชี ก็บัญชีเขาเป็นแม่งาน เขามีอะไรเกิดขึ้นมาเขารับผิดชอบเขาเอง คุณก็แค่ทำตามที่บัญชีบอกโอเค งั้นฉันเปิด พี โอ แยกนะอ่ะ ของหนึ่งอัน แรงหนึ่งอัน หรือถ้าบัญชีเขาบอกว่า เอ้ยไม่ ทุกเจ้าเขาก็ต้องเป็นสั่งจ้างหมด ไอ้ สองหมื่นสามพัน เนี่ยต้องหัก สามเปอร์เซ็นต์ นะที่จ่าย คุณก็เปิดรวม แล้วคุณก็คุยซัพพลายเออร์ว่าบริษัทฉันไม่โอเค บัญชีฉันบอกแบบนี้ ก็ตามนั้นตามบัญชีทำไมคุณถึงบอกตามบัญชี เพราะบัญชีเขามีข้อหารือได้กับสรรพากร ถ้าเกิดเขาไม่เก็ตไม่เข้าใจตรงส่วนนี้เขาคุยกับสรรพากรได้ ดังนั้นไม่ใช่หน้าที่คุณ คุณแค่ถามกับบัญชีถ้าเป็นใน point นี้ แต่ในตอนที่ครูบอกคุณเนี่ยแค่ให้คุณรู้ว่าเฮ้ย พี โอ ที่คุณเปิดมันมีสองประเภทนะ ประเภทที่เป็นการสั่งซื้อโดน แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับประเภทที่มันเป็นงานสั่งจ้างโดนภาษีหักหน้าที่จ่าย คุณก็รู้ไว้ เพราะสิ่งนี้มันเอี่ยวเอี่ยวกัน ถ้าคุณรู้ได้ คุณก็เติบโตได้ขึ้นอีกนิดนึง เพราะการที่คุณจะเป็นผู้บริหารหรือการที่คุณจะเป็นหัวหน้าคน คุณก็ต้องรู้ให้มันกว้างนิดนึง แต่ถ้าคุณไม่ชัวร์ไม่แน่ใจในข้อมูลอย่างที่ครูบอกแผนกไหนที่รับผิดชอบส่วนนี้ คุณไปถาม ถามแล้วคุณก็เอามาเป็นประสบการณ์ของคุณ นั่นแหละค่ะ คุณกำลังจะเติบโต เพราะคุณเรียนรู้ ยังไงก็ขอให้คุณเรียนรู้ให้มาก แล้วก็ขอให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ